สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอนำเสนอความก้าวหน้าวิธีการปลูก อินทผลัมให้ชมกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลงวิธีการปลูกเอาไว้เมื่อประมาณ สอง ปีกว่าๆนะครับ เกือบๆสามปีนะครับ ตอนนี้ก็ ต้นก็โตแล้วนะครับ ก็เลยนำภาพมาอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ คาดว่านะครับ คาดว่าฝนหน้านี้ก็น่าจะออกจัดแล้วนะครับ และในอนาคตต่อไป ก็จะนำภาพมาอัปเดตให้ชมกันบ่อยๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องขออภัย เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็ไม่ได้นำคลิปมาเสนอค่อนข้างนานเช่นกันนะครับ พอดี ติดธุระทำสวนทำมะม่วงนอกฤดูอยู่นะครับ ก็เลย ปล่อยตรงนี้เอาไว้ ตอนนี้ก็พอมีเวลานะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกัน คลิปต่อไปก็จะอัปเดตไอ้ สิ่งต่างๆที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส้มโอ ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิด อ่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปที่มะม่วงด้วยนะครับ เพราะว่า ทำพืชหลักก็คือเป็นมะม่วงนะครับ แล้วก็จะลงพืชผักสวนครัวให้ชมกันด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สนับสนุนกัน ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าจะมาแนะนำตัวนะครับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ชมแหล่งน้ำของผมนะครับ ที่ปลูกอินทผลัมนะครับ แหล่งน้ำนี้ก็ใช้กับมะม่วงด้วยนะครับ สวัสดีครับแค่นี้นะครับ